สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนจะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะ ที่จะทำให้ตัวช่อดอกไม้หรือดอกไม้ของเรานะคะ อยู่ได้นานขึ้นนะคะ ตูนจะใช้เทคนิคนี้นะคะ ก็คือจะใช้ตัวน้ำยานี้นะคะ เพื่อนๆเคยใช้กันไหมคะ ก็คือน้ำยา Flora Life นะ จริงๆมันมีหลายยี่ห้อมากๆเลย แล้วก็มีเป็นแบบแกลลอนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนที่ตูน test มานะคะ ก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็มีคุณสมบัติเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะเขียนคำว่า Flora Life แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือใช้ได้หมดเลยนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ จะเป็นตัว Flora Life เนี้ยจะตูนแนะนำที่ตูนใช้เห็นผลนะ ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นน้ำยาแบบนี้แบบผงอะ่ะ ตูนอ่ะมันจะต้องผสมน้ำแล้วให้ดอกไม้ดูดใช่ไหมคะ ซึ่งตูนจะไม่ค่อยถนัด คือมันก็อาจจะดีนะคะ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับงานที่เราจะต้องใช้ คือเราสิ่งที่เราจะใช้ก็คือกับดอกไม้ที่จัดเรียบร้อยแล้ว เช่น ดอกไม้งานศพช่อดอกไม้นะคะ ใครที่ทำช่วงวาเลนไทน์หรืออะไรเงี้ยที่ต้องทำดอกไม้เยอะๆไว้ แล้วก็กลัวว่าดอกไม้ว่ามันจะไม่สด มันจะไม่ fresh เหมือนเดิมนะคะ ตูนจะใช้เทคนิคนี้นะคะ ก็คือน้ำยา Flora Life ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้นะคะ คือ 1 ขวดมันก็คือแพงมากเลยประมาณ 400-500 บาทนะคะ แต่ว่าตูนจะใช้วิธีนี้ ตูนจะใช้วิธีผสมในตัวที่ฉีดน้ำของเรานะคะ ก็คือแบบนี้ ก็คือเติมน้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็เทไปนิดเดียวอ่ะถ้าเกิดเป็นขวดแบบนี้ก็ประมาณฝานี้ก็ได้ค่ะ ฝาหนึ่ง แค่นี้ แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะคะ จากที่ตูนใช้มานะคะ ตัวน้ำยาเนี้ย สมมุติว่าดอกไม้อ่ะจะสมมุติยกตัวอย่างว่าเป็นดอกไม้งานศพใช่ไหมคะ ปกติอ่ะถ้าเกิด ดอกไม้มันของเราอ่ะมันอาจจะไม่เฟรชใช่ไหมคะ มันอาจจะอยู่ไม่ได้ถึง3วัน เราก็จะใช้ตัวน้ำยาตัวนี้ฉีด ซึ่งมันจะทำให้มันรักษาสภาพคงเดิมไว้เลยนะคะ แบบนั้นก็คือได้ต่ออายุให้มันได้ถึง3วันนะคะ ส่วนช่อดอกไม้ที่จะต้องแบบ เราอยากให้มันเฟรชหรือว่าสมมุติดอกไฮเดรนเยียที่มันไม่ค่อยสดเนี้ย เราต้องการให้เขาแบบเด้งขึ้นเลยหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็คือใช้วิธีฉีดเข้าไปได้เลยนะคะ แบบนี้ที่ตูนใช้นะอ่ะวิธีใช้นะคะก็คือ ผสมไปในนี้แล้วเรียบร้อยเนาะ เราก็ฉีดแบบหน้าดอกปกติอย่างนี้เลยนะคะ แค่นี้เลยค่ะ ก็คือจะทำให้ดอกไม้คือเฟรชขึ้นมาเลยนะคะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ